สวัสดีค่ะ สวัสดี FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะคะพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนค่ะ แม่หนึ่งมาแล้วจ้าวันนี้แม่หนึ่งเนี่ยได้แปะหน้าคลิปไว้ว่าแม่หนึ่งขอคุยขอเคลียร์เนาะ เพราะว่ามีอยู่สองเรื่องที่แม่หนึ่งจะคุยจะเคลียร์กันเนาะเอาขอเรื่องแรกก่อนเนาะเป็นเรื่องชุดสีม่วงที่พ่อพ่อแม่แม่พ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกบางคนที่คิดว่าเป็นชุดที่แม่หนึ่งตัดให้นะคะ ที่น้องใส่เมื่อวันแรกที่ขึ้นมาแถวภาคกลางนะเนาะจ้ะเล่นที่วัดโกกากที่สมุทรสาครนะจ๊ะเด้อชุดนี้ชุดสีม่วงนี้เป็นชุดของพ่อของแม่ FC ท่านหนึ่งนะคะ ชื่อแม่อึ่งหรือถ้าจำไม่ผิดนะคะ ต้องขออภัยด้วยเด้อจ้ะขออนุญาตแม่อึ่งด้วยนะคะ ชุดนี้เป็นชุดของแม่อึ่งจ้ะเป็นชุดสีม่วง คู่กับรองเท้า ไม่ใช่ชุดแม่หนึ่งนะคะ อย่าเข้าใจกันผิดด้วยจ้ะเด้ออันนี้ต้องให้เครดิตของแม่อึ่งนะคะ เพราะเป็นแม่อีกท่านหนึ่งที่เป็น F เป็นแม่ฮักของลูกสาวเราเนาะชุดนี้สวยมากเลยจ้ะสวยมากสวยมาก ชุดนี้เป็นแขนตุ๊กตา เป็นชุดสีม่วงอ่อน คู่รองเท้า งานดูเรียบหรูมาก ดูแพงมาก งานละเอียดสวยมากค่ะอันนี้ ชอบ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 ไอ้ละช่างคนนี้ตัดให้ชอบมากค่ะ ชอบไอ้การออกแบบได้ดีมากนะจ๊ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณแม่อึ่งด้วยนะคะ ขอให้คุณแม่ร่ำรวยร่ำรวยด้วยจ้ะปัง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 ด้วยจ้ะได้ให้มาเท่าไหร่ก็ขอให้ได้กลับไปเป็นหมื่นเป็นแสนล้านเท่าด้วยจ้ะเด้อที่ให้ลูกสาวแม่หนึ่งขอขอบพระคุณแทนลูกสาวอีกครั้งด้วยจ้ะเด้อลูกสาวก็ขอบคุณไปแล้วเนาะอันนี้ก็ชุดนี้ก็นี่แหละค่ะ ชุดของแม่อึ่งแม่ FC อีกท่านหนึ่งนะจ๊ะเด้อไม่ใช่ชุดของแม่หนึ่งนะคะ ชุดของแม่หนึ่งเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะกำลังมาตอนนี้กำลังคลอดออกแล้วคลอดออกแล้วค่ะ รอติดตามดูนะคะว่า เป็นชุดแบบไหนอะไรยังไง รอติดตามต่อต่อไปของอีกนะคะของแม่หนึ่ง แล้วอีกประเด็นหนึ่งที่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับประเด็นจ้ะคือพ่อพ่อแม่แม่ที่ดูคลิปที่แล้วเป็นชุดของลิซ่านะเนาะที่หลาย ๆ คนเออลูกสาวว่าลิซ่าลิซ่าลิซ่าชุดนี้แล้วในคลิปมีพ่อแม่บางท่านพ่อพ่อแม่แม่บางท่านบอกว่าอยากเห็นลูกสาวใส่ชุดอยากใส่ชุดนี้ขึ้นเวทีอีก แม่หนึ่งก็อยากเห็นค่ะแม่หนึ่งก็อยากเห็น เลยแม่หนึ่งได้คุยกับแม่หน่อย ได้ถามแม่หน่อยเนาะแม่หน่อยพ่อแม่ FC ของลูกสาวที่เห็นในคลิปแม่หนึ่งเพิ่นเลยเพิ่นบอกแม่หนึ่งมาว่าอยากเห็นลูกสาวใส่ชุดลิซ่าขึ้นเวทีอีก แม่หนึ่งก็เลย ประสานงานต่อให้เนาะ แล้วก็เลยถามเพิ่น เพิ่นก็บอก โอ้ แม่หนึ่ง แม่หน่อยต้องขอโทษด้วย เพราะว่าชุดนี้ใส่ขึ้นแล้วที่มันมีดราม่า ดราม่าการเปรียบเทียบ เปรียบเทียบลูกสาวกับนักร้องชื่อดังอะเนาะ ที่โด่งดัง ที่ต่างประเทศอยู่นะจ๊ะ ที่เราก็รู้ๆ กันอยู่เนาะ นั่นแหละจ้ะ ก็เลยน้องก็เลย นั่นแหละค่ะ กลัวดราม่า แล้วก็บางทีก็ หนูเข้าใจค่ะ แม่หนึ่งเข้าใจเด้อว่าเด็กน้อยเนาะ ก็คือเอาไปเปรียบเทียบกัน ดราม่าเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรกันอย่างเงี้ย นั่นแหละจ้ะ บางทีพ่อแม่ๆ ของน้อง แม่ฮักพ่อฮักของน้องก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่ามันมีจะเป็น FC อีกกลุ่มนึง จะทำและพวกดรามงดราม่าอะไรก็ไม่รู้ เห็นอะไรดีอะไรสวยเลิศหรูก็ไม่ได้ ชอบจะดราม่าชูบพูดปั่นป่วนปั่นกระแสอยู่นั่นแหละ แต่ว่า แม่หนึ่งก็ได้ประสาน ได้ เขาเรียกอะไร แม่หนึ่งก็ได้ค่ะ ได้บอกแม่หน่อยให้แล้วเนาะ โอเคแล้ว อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ แต่ก็ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ FC หลายๆ ท่านนะที่ตัดชุดมาให้ลูกสาว มีแต่สวยๆ มากเลย นั่นแหละค่ะ สวยมาก มีแต่ละชุดมีแต่สวยๆ มากเลย ลูกสาวก็ใส่เกือบทุกชุดแล้วแหละเนาะ ที่เห็นขึ้นเวทีแล้วเนาะจ้ะเนาะ แต่ยังไง อันเนี้ย สองประเด็นนี้ สองเรื่องนี้ ไม่ใช่สองประเด็น สองเรื่องนี้ โอเค แม่หนึ่งเคลียร์ให้แล้วนะคะ เรียบร้อย คือประสานงานให้แล้วนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามแม่หนึ่ง แม่หนึ่งคอสตูมต่างแดน แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่หนึ่งด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หนึ่งสู้ๆ ต่อไปนะ ทำคลิปต่อไปนะคะ งั้นคลิปนี้แม่หนึ่งขอจบแค่นี้นะคะ แล้วเราค่อยมาเจอกันอีกคลิปหน้า ว่าแม่หนึ่งจะมาคุยเรื่องอะไร ประเด็นอะไรยังไง เกี่ยวกับอะไรอีก คลิปนี้สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ที่เข้ามาติดตามแม่หนึ่งเลยจ้า สวัสดีค่ะ